ตอง ปิยะโชติ น้องสุดท้องตระกูลผลดี หน้าหล่อไม่แพ้ ติ๊กและตั้นพี่ชาย น้องชายคนรองอย่างตั้นพิเชษฐชัย ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาสองพี่น้อง ติ๊กและตั้นกันเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มน้องคนเล็ก ตอง ปิยะโชติ ที่แม้จะไม่ค่อยได้ออกสื่อ แต่ความหล่อก็ไม่พ่ายแพ้พี่ชายทั้งสองคน แถมกาลเวลาก็ไม่สามารถทำลายความหล่อของทั้ง3คนได้เลย ซึ่งหากย้อนไปดูภาพสมัยที่ถ่ายกันทั้ง3คนที่ยังเป็นเด็ก ก็จะรู้ว่าพวกเขาเติบโตมากับเบ้าหน้าที่โคตรปัง งานนี้คงต้องยกความดีความชอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของทั้ง3หนุ่ม เพราะว่าพวกท่านหล่อและสวยมากเวอร์ ไม่แปลกใจเลย หากหนุ่มๆจะเพอร์เฟกต์กันขนาดนี้ DNA เป๊ะและปัง ไม่เพียงแค่รุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูก และยังโดดมาถึงรุ่นหลาน เพราะลูกชายทั้งสองคนของหนุ่มติ๊ก ฉายแววหล่อมาตั้งแต่แบบเบาะ ยิ่งโตก็ยิ่งเห็นชัดว่าได้ใครมา น้องเต้นและน้องตรินได้ทั้งพ่อและแม่อย่าง พีทสิตมนมาเต็มๆ ซึ่งปัจจุบันตอง ปิยะโชติ อายุราวๆ 35-36 ปี มีอาชีพเป็นช่างภาพอิสระ นอกจากนี้ยังเคยไปออกรายการ Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัย เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2563 อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่น้องบ้านนี้หน้าตาดีทุกคนจริงๆ แถมไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตก็คล้ายคลึงกันอีกด้วย เขาบอกว่าบ้านนี้หน้าตาดีทั้งบ้านเลยละค่ะ งานดีทุกตรง ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ